สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ยังทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้นะครับจะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธในช่องค้นหานะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายวีรยุทธได้พูดคุยกันอยู่ในครั้งนี้นะครับครั้งก่อนๆด้วยนะครับวันนี้มาถึงตอนที่156นะครับตอนที่156ก็คือปรึกษาทนายวีรยุทธได้อะไรบ้างนะครับปรึกษาทนายวีรยุทธได้อะไรนะครับพูดแล้วก็เหมือนขำตัวเองนะครับแต่ที่ต้องมาบอกว่างี้ก็คือปรึกษาทนายแน่นอนนะครับได้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ ได้ ข้อคิดเห็นทางกฎหมายนะครับปรึกษาฟรีได้นะครับคนละคำถามสองคำถามก็พออย่าปรึกษาเยอะเพราะว่าโทรกันมานะครับตลอดเวลารับไม่ไหวนะครับอันนี้ต้องเกรงใจกันด้วยหรือบางท่านจะส่งข้อความทางไลน์มานะครับจะให้ตอบคำถามทางไลน์ส่งภาพถ่ายส่งหมายสารส่งเอกสารสำนวนที่จะให้ดูสัญญาจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหรือสอบถามค่าใช้จ่ายก็ได้นะครับจะบอกไปเลยไม่มีกั๊กนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยบอกไปเลยนะครับบอกแล้วหลายคนก็ ฮ่าฮ่าเลยนะฮ่าฮ่าก็คือ หลายคนก็ ไม่ไหวนะฮะไม่ไหวบางคนก็โอ้ธรรมดามากค่าใช้จ่ายน้อยมากอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่า จะแตกต่างกับ ทนายความท่านอื่นตรงนี้นะครับที่ บอกไม่มีกั๊กนะครับ ยกเว้นในสิ่งที่บอกได้นะในสิ่งที่บอกไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างเช่นนะครับ ฟ้องไปจะชนะไหมอย่างเนี้ยคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ คือมันคนตัดสินมันไม่ใช่ทนายเข้าใจปะ คนตัดสินมันไม่ใช่ทนายแล้วพวกท่านจะให้ผมบอกว่าคดีของพวกท่านชนะ 100% ถ้าจ้างผม อย่างนี้ผมก็ไม่กล้าตอบแต่ผมก็ตอบได้แต่เพียงว่าพยานหลักฐานของท่านเนี่ยถ้ามันชัดเจนเพียงพอที่จะให้ศาลวินิจฉัยได้ มันเห็นอย่างชัดเจนเนี่ย ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้เสียหายว่าท่านเป็นฝ่ายถูกเนี่ยยังไงท่านก็อาจจะต้องชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็องค์ประกอบของกฎหมายก็มีหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุความ หลักในเรื่องของความยินยอมไม่เป็นละเมิดอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเรื่องที่เข้ามา ซึ่งแม้ว่าเราจะเห็นว่าคดีไหนเนี่ยมันจะชนะ 100% เราก็ไม่สามารถตอบได้ขนาดนั้นเพราะเราไม่ใช่คนตัดสินนั่นเองนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการคุยกับแฟนคลับนะครับส่วนคลิปวิดีโอแฟนคลับหลายท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทนายวีรยุทธจะพยายามลงสัปดาห์ละ1วิดีโอเท่านั้นนะครับติดตามใน YouTube ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับส่งข้อความกันมาถามกันมาได้นะครับไม่ดุนะครับก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ